มีคุณธรรมนำใจ จะเป็นลูกยายมีตาที่ตาสาคุณนักสตินะฟันฝ่ามาด้วยกันแผ่นดินไทยคงอยู่เพราะเราสู่ร่วมสร้างอย่ามาแอบอวดเอาว่าตนคือคนสำคัญจะเป็นลูกยายมีตาสีตาสาคุณนักสตินะฟันฝ่ามาด้วยกันแผ่นดินไทยคงอยู่เพราะเราคือผู้สร้างสรรค์ทุกคนต่างสำคัญร่วมมือกันสร้างแปลงเมืองตั้งต้นสุโขทัยไปอยุธยาธนบุรีอีกหนาวต้องนำพารุ่งเรือง กรุงเทพเกรียงไกรนั้นยิ่งในทั้งเมืองขึ้นชื่อเรื่องสุดแสนรุ่งเรืองวันนี้จะเป็นลูกยายมีตาสีตาสาคุณนักสตินะฟันฝ่ามาด้วยกันแผ่นดินไทยคงอยู่เพราะเราสู่ร่วมสร้างอย่ามาแอบอวดเอาว่าตนคือคนสำคัญจะเป็นลูกยายมีตาสีตาสาคุณนักสตินะฟันฝ่ามาด้วยกันแผ่นดินไทยคงอยู่เพราะเราคือผู้สร้างสรรค์ทุกคนต่างสำคัญร่วมมือกันสร้างแปลงเมืองทรัพย์สินของแผ่นดินทั่วทิศสารขันร่วมกันจึงแบ่งปันให้มันยุติธรรมซื่อสัตย์ในดวงจิตจงคิดและจดจำชนชาติไทยและล้ำมีคุณธรรมนำใจ จะเป็นลูกยายมีตาสีตาสาคุณนักสตินะฟันฝ่ามาด้วยกันแผ่นดินไทยคงอยู่เพราะเราสู่ร่วมสร้างอย่ามาแอบอวดอ้างว่าตนคือคนสำคัญจะเป็นลูกยายมีตาสีตาสาคุณนักสตินะฟันฝ่ามาด้วยกันแผ่นดินไทยคงอยู่เพราะเราคือผู้สร้างสรรค์ทุกคนต่างสำคัญร่วมมือกันสร้างแปลงเมืองทรัพย์สินของแผ่นดินทั่วทิศสารขันร่วมกันกินแบ่งปันให้มันยุติธรรมซื่อสัตย์ในดวงจิตจงคิดและจดจำไรจงร่วมกับไทยเลิศล้ำมีคุณธรรมนำใจ จะเป็นลูกยายมีตาสีตาสาคุณนักสตินะฟันฝ่ามาด้วยกันแผ่นดินไทยคงอยู่เพราะเราสู่ร่วมสร้างอย่ามาแอบอวดอ้างว่าตนคือคนสำคัญจะเป็นลูกยายมีตาสีตาสาคุณนักสตินะฟันฝ่ามาด้วยกันแผ่นดินไทยคงอยู่เพราะเราคือผู้สร้างสรรค์ทุกคนต่างสำคัญร่วมมือกันสร้างแปลงเมืองโครงสร้างแห่งอำนาจจะขาดยุติธรรมใส่ใจจดจำจงรีบทำแพ้ไทยอย่าไปเห็นแก่ตัวทำความชั่วจังไร จงร่วมกันแก้แค่สิ่งที่ไม่ยุติธรรม จงร่วมกันแก้ ในสิ่งที่ยังไม่ยุติธรรม